สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสัปดาห์เดือนพฤษภาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่1เหรียญ8ถ้วย Nine of Cup นะครับ9ถ้วยเนาะ4ไม้ ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นคิงถือไม้ครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวกรกฎลัคนากรกฎบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ดาว ประจำความรักความสัมพันธ์ของคุณยังโคจรอยู่ในภพเรือนมรณะแต่กำลังจะมีเกณฑ์ของการเลื่อนนะครับขึ้นไปในภพสุภะในอีกไม่ช้าแต่คงเป็นคลิปหน้านะครับเพราะคลิปนี้เป็นคลิปที่อาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของคู่ครองคนรักในช่วงนี้สักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะครับในอีกไม่ช้าในวันที่13พฤษภาคมเนาะแล้วก็ราหูก็จะออกนะครับมาทับในเรือนมรณะก็จะทำให้ดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ในภพเรือนสุภะนั้นอย่างโดดเด่นและอยู่บน ความรู้สึกที่เรากับ คู่ครองคนรักน่าจะมีการปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันอิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขความสมหวังได้ดีขึ้นจากไพ่ Four of Wands นะครับแล้วก็อาจจะต้อง เขาอาจจะดูมองการไกลกับความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณได้ดีขึ้นแต่เขาอาจจะต้องพยายาม เหมือน ห่างออกจากคุณก่อนสักระยะหนึ่ง Nine of Cup นะครับก็อาจจะแบบมีสิ่งที่ต้องคิดต้องทบทวนต้องอยู่ห่างจากเราอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้เคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆสุดท้ายมันจะสามารถแบบหลุดพ้นแล้วก็ปรับแก้ไขแล้วมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความมั่นคงแล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จหรือว่ามีโอกาสที่จะมีความรักที่ลงตัวได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันมีความชัดเจนได้ดีขึ้นแต่หลายคนนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็น long distance relation อยู่นะครับในช่วงจังหวะ ครึ่งเดือนแรกนี้แต่ครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับมันจะดีขึ้นแต่ครึ่งเดือนแรกนี้ยังมี Eight of Cups อยู่ horasat ไทยเนี่ยตรงกับไพ่อยู่ก็คือ8ถ้วยอยู่แปลว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะยังมีความรักที่ห่างไกลความรักที่อาจจะเป็น long distance relation หรือว่าความรักที่อาจจะดู ต้องให้เวลาในเรื่องของการทดสอบในเรื่องของสภาวะความรู้สึกภาวะจิตใจสิ่งต่างๆเนี่ยมันคงต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนเพื่อให้การตัดสินใจของเขาคนนั้นหนักแน่นมั่นคงแล้วก็เคลียร์ตัวเอง พอมันดูโอเคขึ้นสุดท้ายคุณจะได้รับ ความรักความสัมพันธ์เป็นรูปธรรมในสิ่งที่ดีแล้วก็ความรักก็น่าจะค่อยๆฟื้นกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกรกฎเพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกรกฎเขารู้สึกยังไงสำหรับชาวกรกฎเพิ่มเติม ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ราชินีถือไม้ The Chariot เด็กถือเหรียญ7ดาบใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ไนท์ถือดาบอิทธิพลใต้สำรับ6เหรียญครับโอเคคืออยากจะบอกชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมีความลงตัวกันได้เพราะว่าตอนนี้มีไพ่2ใบนี้ คิงถือไม้กับราชินีถือไม้มาแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเติมเต็มกันและกันได้อย่างเต็มที่เพราะว่าคิงกับควีนถือไม้เหมือนกันเนี่ยแปลว่าเติมเต็มใน passion ของความรู้สึกและความกระตือรือร้นที่มีต่อกันมากขึ้นเขาต้องการโหยหาเราเราโหยหาเขามีความรู้สึกเหมือนกันมันเลยทำให้ตอบรับในกันและกันได้อย่างเต็มที่ก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นย่อมมี พูดง่ายคือเหมือนศีลเสมอกันน่ะดีขึ้นนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มันดูมีอะไรที่ลงตัวได้มันมีการเติมเต็มในสิ่งที่ ฝ่ายหนึ่งขาดหายไปมันเลยทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นเลยทำให้ความสัมพันธ์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเขาอาจจะดูเข้าหาเราดีขึ้นมีเวลาให้เรามากขึ้นดูมีความรู้สึกแบบเอ็นเอียงมาทางคุณมากกว่าเดิมราชินีถือไม้เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์ทำให้เขาแพ้ทางคุณนะทำให้เขาอยากจะมีสิ่งดีๆเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งเขาเลยให้เวลากับคุณที่มากขึ้นให้เวลากับ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือเขาสามารถที่จะแบบตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการได้ดีขึ้น accept ได้ดีขึ้นประมาณนี้นะครับความรักมันก็ย่อมมีโอกาสของการที่แบบ ให้เวลากันใส่ใจกันดูแลกันดีขึ้นมันเป็นความประทับใจที่มีต่อกันได้นะครับและมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเดินทางไปสู่ความรู้สึกที่มันเป็นแบบสิ่งดีๆมีความรู้สึกแบบเหมือนเดินหน้าไปต่อกับความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดีแต่มันมีเด็กถือเหรียญก็คงต้องประคับประคองไปนิดนึงแต่มันก็จะค่อยๆพัฒนาแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีๆได้อีกครั้งหนึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเราเนี่ยมีการมองการไกลในระยะยาวเนี่ยมักจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนอาจจะไปไปมามาหาสู่กันได้ดีขึ้นหรือความรักความสัมพันธ์ที่เคยห่างไกลกันก็จะกลับมาอยู่ใกล้กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ของเขานั้นจะมาอยู่ใกล้อย่างที่บอกว่าใครเป็น long distance เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยกำลังจะเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะกำลังจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเพราะว่าดาวเนี่ยกำลังจะสัมพันธ์ในลัคนาที่เป็นมุม9นะครับมุม9เนี่ยคือมุมเขาเรียกว่าตรีโกณหลังนะครับก็เลยหมายถึงว่ามุมที่ถึงลัคนาอีกมุมหนึ่งก็เลยอาจจะทำให้ความรักนั้นย่อมมีความรู้สึกที่ดีขึ้นเนาะแต่อย่างที่บอกนะ เรากับเขาก็อาจจะต้องแบบให้เวลากันอีกสักเล็กน้อยเพราะว่า ในคลิปนี้ยังเป็นครึ่งเดือนแรกอยู่มันยังไม่ได้ย้ายนะครับดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายในช่วงของ 19 นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 19 นะครับดาวมันย้ายมากจนแบบค่อนข้างจำแบบผิดๆถูกๆนิดนึงนะครับน่าจะเป็น 19 เนาะก็คือ 19 พฤษภาก็คือคลิปหน้าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากกว่านี้ตอนนี้เริ่มส่งสัญญาณว่าโอเคละเริ่มมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีโอกาสที่จะมีแพลนที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันและเริ่มมีความรู้สึกที่เขากับเราน่าจะมีพลังงานดีๆที่จะเข้าหากันได้ดีขึ้นนะครับส่วนใครที่ไม่ได้เป็น long distance relation ต่างๆเนี่ยก็พยายามเอาความรู้สึกหรือความใส่ใจเนี่ยเข้าหากันให้มากขึ้นกว่านี้นะครับเพื่อให้เรากับเขามีโอกาสของความรักที่ไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีจาก4ไม้กับ1เหรียญเนาะ4ไม้กับ1เหรียญแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการ เติมเต็มการใส่ใจการดูแลกันและกันได้อย่างเต็มที่ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูมีความรักที่แบบก้าวทวีคูณหรือว่าความรักที่เกิดความมั่นคงข่าวดีเป็นรูปธรรมชัดเจนดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นเห็นไหมครับความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปตามสิ่งเหล่านี้เลยนะสำหรับชาวราศีกรกฎก็โอเคเนาะถือว่าเป็นพลังงานดีๆแล้วกันให้กับชาวกรกฎหลังจากที่ชาวกรกฎมักจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันไปนานถึง2 ปีครึ่งนะครับค่อนข้างยาวนานมากๆนะดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ตอบรับกันได้แล้วก็พยายาม accept ต่อกันเพื่อให้ยอมรับในเรื่องของความรู้สึกที่ เขากับเรามีพลังงานมี energy ร่วมกันที่ดี อะไรที่เคยเสียหายอะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่เคยมีประเด็นก็พยายามเคลียร์กันซะ เพราะว่าตอนนี้มีไพ่ Seven of Swords นะครับกับไพ่อัศวินถือดาบ เราอาจจะต้องพยายามควบคุมเรื่องของอารมณ์ เพราะตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะยังทำอะไรดูแบบยังไม่ค่อยชัดเจนในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ แต่ครึ่งเดือนหลังน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ อะไรที่ดูไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยค่อยๆเคลียร์กันไป อย่าเพิ่งใช้อารมณ์จนเกินไป เราต้องพยายาม move on ตัวเองออกจากความรู้สึกที่มันเป็น toxic relation ต่างๆ ให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ move ออกมา มันจะทำให้เราดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกและปัญหาสิ่งเหล่านั้น แล้วพยายามมองการไกลนะครับ แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็มีโอกาสของความสุขที่เติมเต็มกันและกันได้อย่างเต็มที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มกลับมามีอนาคต เริ่มกลับมามีความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกที่เข้าขากันได้ดีขึ้นนะครับ ความรักก็จะลงตัวกันได้มากขึ้นนั่นเองเนาะ แต่อย่างน้อยดาวราหูก็ออกจากดาวศุกร์แล้วด้วย อย่างน้อยก็ยังมีความสุขความสมหวังความประทับใจที่มีต่อกันที่ดีได้แบบนั้นนะครับ ก็โอเคเนาะ ก็ ถือว่ามีพลังงานดีๆเข้ามาก็ พยายามตักตวงกันไว้ แล้วก็ให้โอกาสในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ร่วมกัน ก็จะมีความสุขที่ดีตามมาภายหลังนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงทุกคน อาจจะตรงมากตรงน้อย แล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ได้ที่ boopaya59 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ